ดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนล นะคะ วันนี้ก็พาน้องหมิวนะคะ มาซื้อรองเท้านะคะ ก็ได้ซื้อรองเท้านักเรียนแล้วก็รองเท้าพละเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมถุงเท้านะคะ เรามาด้วยมอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ เรามาซื้อที่ร้านตรงนี้นะคะ ที่กุดเรือคำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ อ่าเราก็ได้มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านขายชุดนักเรียนนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วก็เดี๋ยวให้น้องมิวเข้าไปดูนะคะอ่ารองทงรองเท้านะคะถุงทงถุงเท้าถ้าเผื่อเขาอยากเอานะคะ เราก็มาถึงร้านขายแล้วนะคะ
ไอเอาสิตามที่ตัดจะลงมาก
นี่นะคะ ก็มีอุปกรณ์การเรียนรองทงรองเท้านะ นี่นะคะอ่ะลองดูลูก
อ่ะสมมติว่าลองเลยเอาลองเลยอ่ะถุงเนี้ยสวมเลย
ลองค่ะ
จับจับทำดีๆ
ถุงก็คือถุงเท้า ก็
จะเอาแบบนี้เหรอแบบแบบเก่าหนูคือตัวไหน
ก็ตัวนี้
หนูจะพลิกอย่างไรมันจะดำของเพิ่น
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่เก่ามันก็ตัวนี้เหมือนกันได้
พื้นแบบนี้เหรอ
อืม
เอาเผื่อใส่ถุงเท้าด้วยนะ
ถ้าใส่ถุงเท้าก็ต้องใส่สี่สิบเอ็ดนี่
อันนี้เท่าไหร่สี่สิบรวม
สี่สิบค่ะ
รวมไหมสี่สิบ
รวมไหมลูก
มา พอดีเป๊ะ
เอารวมหน่อยสักหน่อย
เอาก็ได้สี่สิบเอ็ดลูก
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
เบเกอร์ค่ะ
เบเกอร์นะคะ
เบเกอร์พุทธอ่ะลองนะคะลูก สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ด หลวมไปไหม
ก็เผื่อใส่ถุงเท้าเด้ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วก็รัดรัดสายเข้าไปหน่อย
ไม่ได้ถอดง่ายนะลูกเวลามาโคกสายขึ้น
หรือมันหลวมมากเลยเหรอ
ไม่เท่าไหร่
เออ ก็ไม่เท่าไหร่ก็สี่สิบเอ็ดก็น่าจะได้ นี่นะคะ ก็มีรองเท้านักเรียนนะคะ
รองเท้านักเรียนสีดำ
มีรองเท้านักเรียนแล้วก็รองเท้าพละนะคะ อันนี้จัดร้านใหม่เนาะค่ะ เป็นโซนไผ่โซนมัน
แมนค่ะอาจจะเอาเป็นโซนรองเท้ามาไว้ฝั่งนี้แล้ว
อ๋อ
ยูหันขายยาก
ยูหันจะเป็นพวกเสื้อผ้า
แมนค่ะ
จะเป็นพวกชุดนักเรียน
มันจะมาเป็นโซนรองเท้าแล้วมาแยกเป็นโซนแล้ว
จ้า อันนี้ นิมิวใส่ตัวนี้ตัวตัวเดิมบ่ลูกอันนี้เบอร์อะไร
บางรอได้
แคชช่าค่ะ
ใช่
แคชช่าสีดำ
อันนี้เบอร์อะไร
สี่สิบเอ็ดใหญ่ไหมลูกว่ายังไงถอดถอด
พอดีเลย
ถอดถุงก็ได้ตอนเป็นพื้นดำอยู่
ได้พอดีเลย เพราะว่าหนูซองของก็พอดีแล้วค่ะ
โอเค
สี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่รองเท้าสีขาวก็สี่สิบเอ็ด
รวมแล้วใช่ไหม
พอดี รองเท้านักเรียนพอดี
อืม
เอาไว้ตอนรับมือก็ได้
จะเอาอะไร
เองขาสั้น
กางเกงซับ
ก็บอก
อันนี้มันเป็น free size ป่ะคะ
บอค่ะจะเป็นไซส์เอของเด็กหน่อยแหละ ว่าแมนพี่ใส่เป็นหกศูนย์สาม
หืม
นะคะ กลับมาก่อน
สิใส่ได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่าขายให้คนสั้นหนึ่งแล้วแต่ถ้าจะเป็นสั้นนะมันจะสั้น
อ๋อ
รุ่นนี้นะมันจะเหมือนกางเกงในไปเลย
อืม ถ้าถ้าถ้าตัวนี้มันก็สิประมาณ
จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเผื่อมันจะมาเข้าแบบรูปร่างเข้าไปอีก
จ้ะ
นี่นี่มันจะสั้นเหมือนเหมือนกางเกงในไปเลย
อืมจ้ะ
สั้นตัวนี้ตัวนั้นดี
เอาตัวนี้แหละ เอากี่ตัว ตัวเดียว เอาสองตัว ถุงเท้าเอาไหม เอาไปสักคู่สองคู่
เอาไปคู่เดียวก็พอรองเท้ามี
อ้าวเขาจะไปใส่คะ